สวัสดีครับ อยู่กับเกต BMW Millennium Auto อุบลราชธานีนะครับสำหรับวันนี้นะครับเกตก็มีรถเข้าใหม่มานำเสนอนะครับ ตัวนี้จะเป็น BMW X1 xLine นะครับ คันนี้ราคาจะอยู่ที่ 2,499,000 บาท เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 4 สูบ พร้อมเทคโนโลยี Twin Power Turbo ครับ ตัวนี้ให้พละกำลังแรงม้าสูงถึง 204 แรงม้านะครับ ให้แรงบิดอยู่ที่ 300 นิวตันเมตรครับ เรามาดูรอบๆคันกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Comfort Access นะครับ สามารถล็อกแล้วก็ปลดล็อกจาก ปุ่มตัวนี้ได้นะครับ ล้อจะเป็นล้อขอบ 18 นะครับ แล้วก็มียางอะไหล่มาให้ด้วยครับสำหรับด้านหลังนะครับ ไฟท้ายจะเป็นแบบ L shape นะครับ รูปทรง L shape ทันสมัยสวยงาม นี่สามารถเตะเปิดปิดได้นะครับ นี่เลยง่ายๆ เดี๋ยวเชิญดูภายในของตัวรถกันครับ X1 xLine นะครับเขาก็จะตกแต่งภายในด้วยลายไม้ยูคาลิปตัสแบบด้านนะครับ ตัวนี้จะมีความ luxury นะครับ หน้าจอ Curve Display ขนาดใหญ่ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นLive Cockpit Professional นะครับ เบาะสามารถปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็จดจำตำแหน่งได้ 2 ตำแหน่งนะครับสำหรับฝั่งผู้ขับขี่นะครับ
Hear the night storm.